ไปบ่
สระไอวอ
ไหว ทุกคนเบิ่งแม่ สิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ปล่อย คักบ่อาย
คัก
สบายดีทุกคนมาพบกับสีอีกแล้วในช่องสสีเพอิสโก สบายดีตอนเช้าๆเนาะทุกคนมื้อนี้แบบอากาศแบบ โอ้โคตรเย็นเลยทุกคนเบิ่ง เฮือนสีเนาะ โอ้ลมเย็นขนาดเลย ทุกคนมื้อนี้สีกสิมาสืบต่อภารกิจในการปลูกถั่วนะทุกคนซึ่งว่ามื้อนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ว่าที่สีจะปลูกทุกคนไปเอาขี้แบ้กันเลยเอามาโรยใส่แล้วก็จากนั้นสีก็สิโฮดเนาะโฮดแล้วก็ปลูกเลยแบ้กันเลย ซึ่งว่าขี้แบ้ก็เอาอยู่เฮือนสีเนี่ยทุกคนเพราะว่าสีเลี้ยงแบ้เนาะตะกี้ตะกี้สีสีเลี้ยงงัวนำ นั่นแหละงัวหา สีขายไปแล้วเนาะยังแต่แบ้เท่านั้นทุกคนมันแบบมัน มันคั่วยากนะทุกคนก็เลยเลี้ยงแต่แบ้ทุกคน ขี้แบ้ทุกคน อ่า ทุกคนมองแบ้ ทำอะไรอยู่ ไหน โอ้ทุกคนมองแบ้ ประมาณเอาเอา เฮ็ดยัง เอายืนเลยวันนี้ มึงแม่สิยืน
ทำอะไรอ่ะ
เออ นี่ทุกคนจะประมาณนี้เนาะแม่สิ สีแดงกันเลยทุกคน ปลูกแบบธรรมชาตินะทุกคนบ่ต้องใส่ฝุ่นใส่หยังเนาะ เออบ่ต้องใส่ปุ๋ย สีที่ปลูกแบบธรรมชาติเลย แบบออร์แกนิก บางคนก็สิใส่ขี้งัวนำเนาะขี้งัวขี้ควายเจ้า มันเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยเด้อ อากาศมันก็เย็นเย็นคือเก่าทุกคน อ่า สิบสี่องศาตอนนี้ อยู่บ้านสี่สิบสี่องศาเนาะ พอสวยๆมากับประมาณสิบเก้าเนี่ย แต่บ่รู้ว่าเขตอื่นสิเท่าใดเนาะ สีอยู่แขวงคำม่วนเด้อทุกคน <laughs> แถวนอกนี่ บ้านสี อีแบ้ ว้าย เกือบ ไม่อยากรู้ <laughs> ลูกเสือสี อืม แม่ แล้วสีจะให้ทุกคนเบิ่งแบะด้วยนะคะ ประมาณปล่อยประมาณสิบเอ็ดโมงนะทุกคน สิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ปล่อย หลายขั้นตอนทุกคน เพื่อสิได้กิน หลายขั้นตอนขนาด อันนี้จะเป็นขั้นตอนปลูกแล้วเนาะ ทุกคนให้ตากล้องเขาคุดเนาะ
โอ้
<laughs> คักว่าอาย
คัก
<laughs>
คักแห้งมันนี่
<laughs> มื้อนี้เป็นวันเสาร์ทุกคนเพราะว่า
มันทั้งหนาวอีก
หนาวบ่
แม่น
สุดก็คือเต็มขนาด บักอ้ายเฮ็ดหยังนะ
เออตักขี้เว
<laughs> ตักบ่เฮ็ดหยัง
ไปปลูกผัก
ปลูกผักหรือปลูกถั่ว
ปลูกถั่ว
เอ๊ะ <laughs> จะรอดไหม เอาเอาเต็มนะนะทุกคนเอาเต็ม ก็อันนั้นนะ เต็มหม้อ เมื่อยไว้
บ่ได้เมื่อย
<laughs> ทุกคนขอหน่อไม้ ช่วงนี้แม่นมันยามแล้งทุกคนหน่อไม้ก็ยังบ่มี อันนี้ก็เป็นคอกแว้ <laughs> ก็คือสีสิพาทุกคนเบิ่งแบ ให้สีตักทำ ทำอะไรอยู่จ้า มัด เขาก็อยากออก ทำอะไรอยู่จ้า เออเออเอออย่าเขาออกไม่ลูก เซ็ตตัวบัดนี้ทุกคนมันออกแล้วตัวนึงตาย เดี๋ยวเขาออกนะ นี่ทุกคนทุกคนมันออกแล้วทุกคน ตายเสียสี มันออกไปปวด อ่ะเซ็ตก่อนเซ็ต ทุกคนสีเห็ดแย่ออก <laughs> มันก็อยากออกไปแล้วเนาะ เป็นไงเมื่อยบ่
ไม่ได้อยากมือให้ปานได้
สีเห็ดแย่ออก เป็นพอแล้วบ่ไอ้
บ่
โอ้โอ้มันบ่ได้หนักเนาะเบาๆนี่คิดว่ามันสิหนัก เมื่อยบ่ไอ้
บ่มือ
บ่เมื่อย
มันมันออกมาแล้วตัวหนึ่ง
มันนอน โซสีไข่โคกมันนะมันออกมาตัวหนึ่งทุกคน ยังบ่ฮอดเวลาปล่อยเนาะ ไปทุกคนไปสวนผักกันเลย ไป โอเคทุกคนตอนนี้สิก็มาฮอดสวนแล้ว ตักขี้แบ้เลยทุกคนตักมาใส่ นี่ โอ้โหโหใส่ อ้าวคุณแม่มาขอด้วย ใส่หนานที่ว่าเราสิปลูกเนาะ อันนี้ถือว่าแม่ จ้ะ เป็นสลัดไป โอเคทุกคนหลังจากที่ว่าเราอ่า เอาขี้แบ้มาโรยใส่แล้วเนาะเราก็สิเอามาเฟืองเนาะทุกคนมาแบบเราเวลาเราปลูกแล้วเราก็เอามาปกเนาะเพราะให้ดินมันซุ่มอยู่ตลอดเนาะอ้าย
ไป
ไป ไปโอเค
เอ้ย
ทุกคนหม้อคือเก่า เอาเส้นไว้บ่
ไป
อือหือ
เฟืองส่ำใดให้ก็ไหว
ไหวบ่ ลุย
เอาไว้ให้เขาโจมแล้วเฟืองอ่ะ
เหรอ
โอเค
ไหวเหรอ
ไหว ไม่หนักเบาๆเลย
อืม
โอ้มึงมาน้อยนี่
โอเคเดี๋ยวก่อน
แล้ว
ตีขนาดเลย
เงา เอ๊ะไป ไป
อีสาน
หมาจูแก้ว
เอาเส้นให้ยังนะ
เอากองเฟืองใส่
โอ้ บายบาย มาเข้าไปเยี่ยมนะ
ยังไม่เต็ม
โอ้โหเบามาก
ก็บอกแล้วไงว่ามันเบา
ไม่เอาไปไว้ไว้เอาไปไว้ก่อน
เอาคนเดียวนี่
ไว้ลงนะ โอ้ ไปเลย คนเลย พอดีอุ่นเนาะทุกคน แต่สีก็สีฮุบไปเนาะ ฮุบไปโบราณกัน
อืม
อีแม่เพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดจั่งใด สับไปนั่นเลยบ่มาอีแม่เฮาฮู้แล้วบ่ต้องเอาเลิกปานใดบ่แม่มาทุกคนไปแล้วไปเส้นปลูกเส้นใส่ใส่ปลูกน้ำทุกคนใส่สามเม็ดนะสามเม็ดใส่หูค่ะแล้วก็ถมแล้วบ่แม่แล้วก็ถมเลยไอ้ถมเลยนี่เอามือมาถม
เปื้อนเปื้อน
ถมไปเลยทุกคนเป็นบ่เส้น
เอาใส่หูมันนี่บอก
yes อืมเอาใส่หูนั่นแหละถม
เออ
ถมแล้วบ่ถมแล้วมือแล้วเอามือเลยเนาะเอามือจับโลด
แหละ
อืมใส่ไปเลยทุกคน
มื้อนี้สิ
อ่ะบ่อาปลูกเด้อ
นะ
เอาสิสิซับ
เออเออซับให้มันลงเลย
อย่าลืมถมได้หาเส้นปลูกเนาะทุกคนเพื่อสิได้กินเนาะจักเดือนจักเดือนแม่มันจะเป็นบัดนี้ค่ะสามเดือนมันจะพอกินอาทิตย์หนึ่งป่งหรือบ่แม่นอมันประมาณอาทิตย์หนึ่งป่งนอนะทุกคนสามเดือนแล้วเป็นกินเป็นปิดแล้วไหวบ่อายไหวบ่
สระไอวอ
ไหวสู้
สู้ๆเราจะได้ใช้แรงงานเด็กเออ
บ่อายเห็นบ่ขุมมานี่ขุมนี้ปลดแล้ว
ฮะ
ขุมนี้ปลดแล้ว
แต่ว่าลืมเลย
นี่ใช่แล้ว
อย่างนี้นะคะ
ปกไว้เป็นอืมอย่าลืมขุมได้บ่อายยังยะว่าง
ไปที่ขุม
อืม
แล้วก็บงล็อกคำศัพท์คำศัพท์ปวดหัว
ปลูกน้อยเสียงก่อนทุกคน ยันอาเซียนหลงขุม ไป ดึงไวๆด้วย
เออเออมันสิได้ไปหาไวๆเออเออเดี๋ยวเบิ่งโทรศัพท์ไวๆ
อืม
เออเขาต้องแบ่งก่อนนะ ว้าวจะตีกันฮอตเลย อืม ไม่รอแล้วนะฉันมาตรงนี้แล้วนะ
โอ้เห็ดจับซะเถอะละอันมา ถ้าตัวได้ห่างตัวได้ที่ตลอด นั้นจะตายเซ็ต อีไม่ว่ามันบ่พอยันกายอยู่เลย ยันเหลือบ่จัก เพิ่นยาวบ่ทันหรอก ตอนนี้ก็ ฮอตขั้นตอนการ
เขาเป็นคนปะลงเลย
เฟืองใส่แล้วนะทุกคน เม็ดมะถั่วแม่นเหลือนะทุกคนตะกี้อีแม่เพิ่นเนาะเพิ่นย้ำมันบ่เหลือเด้อเพิ่นนะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิจูดนำหลังดีกว่าจูดนำหลังอาจจะใส่นะ อาเซียนกับอีแม่สู้ๆเด้อ
เดิน
เอาเฟืองถมทุกคน แล้วก็จากนั้นก็โฮดเนาะโฮดแล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึงมันก็ออกงอกอีกแล้วว่ะ อาเซียน อืม พอดีแล้วไก่เห็นมันมาเนาะ ถมเลยทุกคนทั้งหา หาเนี่ยอาเซียนเก่งขนาด บ่ อาเซียนโคตรจ้าบเลย โคตรเฮ็ดไวเฮ็ดไวกว่าอีแม่อีก อ๋อ อีแม่ไปแปลงอีก อ๋ออาเซียนสิบ่ได้อาบน้ำก่อนบ่นี่เนาะ สาวอุ้มเต็มเอิก เย้ทุกคนสำเร็จภารกิจไปแล้วเนาะมื้อนี้อ่ะสีก็ได้ปลูกถั่วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เมื่อกี้นี้สีกะฮดเนาะทุกคนเอาเฟืองมาใส่แล้วก็ฮดเลยอ่าประมาณอาทิตย์หนึ่งอีเมลว่ามันสิออกอ่าป่งหน่อขึ้นมานะทุกคนกับประมาณสามเดือนจึงจะได้เก็บเกี่ยวนะทุกคน ทุกคนสีจะได้จบคลิปแล้วเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สีนะทุกคนเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสบายดี